ดุ้งตื่น นั่งนิ่งฟัง เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้งเป็นจังหวะชัดเจน แต่เวลานี้เป็นช่วงดึก ไม่มีใครควรจะตีมัน ท่านเวบออกจากกุฏิ ก้าวเท้าไปทางศาลากลางวัดที่ตั้งกลองเพล เสียงกลองยังคงดังเป็นระยะระยะ พอเดินเข้าใกล้ เสียงกลองกลับหยุดลงทันที รอบบริเวณเงียบงัน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พระกิตติใช้ไฟฉายส่องไปที่ตู้กลอง ฝุ่นยังจับหนา ไม่มีร่องรอยว่ามีใครมาแตะต้อง ท่านเดินวนรอบศาลาช้าๆ แต่อะไรก็ไม่ผิดปกติ กำลังจะเดินกลับไปที่กุฏิ แต่หางตากลับเหลือบเห็นเงาของเด็กน้อยในจีวรเก่าขากลุย ยืนอยู่ตรงมุมหนึ่งของศาลา พระกิตติรีบหันขวับไป แต่เงานั้นหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเย็นเยือกที่พัดผ่านกลางลมบิว รุ่งเช้า พระกิตติเล่าเรื่องเมื่อคืนให้หลวงตาสายฟัง ท่านเพียงพยักหน้ารับรู้ ก่อนพูดเบาๆ เสียงกลองเพลนั้นดังมานานแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนตี พระกิตติขมวดคิ้ว หันไปมองกลองเพ